ผมชื่อสุภกิจวงป่าวันนี้ก็จะ เล่นเกม The Battle Cat อีกตามเคยนะครับ วันนี้จะทำอะไรวะล่าสมบัติ ล่าสมบัติของ chapter ที่ 3ไม่ใช่อันนี้ ไม่ไปผลงานเลย ผลงานของเรานั้นดราก้อนบอลเราจะกี่รูนี่แหละ อันนี้ครบแล้ว อันนี้ขาดอีกหนึ่ง ที่ประเทศ อะไรวะออสเตรเลีย ออสเตรเลียงั้นเราบุกประเทศออสเตรเลีย อยู่ไม่ไกลไม่ไกล แค่อยู่ในเกมแต่ไม่ได้เท่าไหร่ ในออสเตรเลียอยู่ไหน โอ้อะไรอีกเนี่ย นี่ไง มีตัวอะไรมั่งอ้อมีตัวไก่เดี๋ยวเราจัดใหม่ ไหนวะนินจาแคทอยู่ไหน หานินจาแคทก่อนน่าจะตีเร็วที่สุด นินจาแคท เอาไว้ไหนดีเนี่ย เอามาแทนตัวนี้ก็แล้วกัน ตอนนี้กำลังจัดให้พร้อมสำหรับการเล่นในครั้งนี้ นินจาแคทคือตัวที่ตีเร็วๆเนี่ยแหละ ดี ใช้นินจาแคทประจำมันแหละปกติ นินจาแคทมันตีเร็วดิ ถึงแม้ว่ามันจะบอกว่าได้เปรียบสีแดงก็ตามแต่ไม่เห็นจะมี skill อะไรที่ส่งผลกับสีแดงได้เลย Ninja Cat ตีเร็วแป๊บเดียวเดี๋ยวป้อมมันก็แตกเห็นไหม นั่นไงแป๊บเดียวป้อมหาย เมื่อกี้ได้สมบัติแล้วเฉยเราก็มาดูกันต่อ ทำไมมันติดติดขัดขัดอ๋อโอเค อันที่ขาดอีกหลายอันน่ะเอาอันที่น่าจะเสร็จก่อน อันนี้ปริศนาไม่สามารถทำได้นะครับ อันนี้นี่ นอร์เวย์กับ United Kingdom อยู่ไหนเนี่ยอ่ะไม่เจอ จำไม่ได้แล้วด้วยว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ เอา United Kingdom ก่อนเดี๋ยวหมดเวลา กองทัพนินจาแคท Critical คือ damage แรงมาก ตอนนี้เราก็ส่งตัว critical ไปด้วย นั่นก็คืออะไรวะ Jurassic Cat Jurassic เอาจูราสสิกอีกตัวหนึ่งดิ เผื่อไม่พอ critical เผื่อไม่พอ มากี่ตัวกระเด็นไปข้างหลังหมดนะ นี่มันประเทศอังกฤษ น่านได้สีทองเลยต่อไปก็ประเทศนอร์เวย์ใช่ประเทศเหรอวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันอ๋อประเทศ ไม่ใช่เมือง ให้มาตีก่อนก็ได้นะที่จริงแล้ว ไปเลยซูชิแคท แมวที่เป็นซูชิ ยิงปืนซูชิแล้วมันมีปืนได้ยังไง นั่นสินะมีปืนได้ยังไงนั่นไง โอ้ damage กระจายนี่หว่าลืมไป damage กระจายด้วย damage กระจายก็คืออย่างเช่นมี10ตัวก็โดน10ตัวแหละ โดนทั้งหมด <laughs> เพราะว่า damage นี้กระจาย มีกี่ตัวก็โดน damage หมดทุกตัวแหละ damage กระจายก็โดน damage ทุกตัว ยิงปืน ยังไงมันยิงใกล้อ่ะอยากให้มันยิงไกลก็ damage กระจายอะไรแบบนี้ดีกว่า โจมตีระยะไกลได้ก็ยิงไกลอะไรแบบนี้น่าจะดีกว่า อ้าวสีแดงไม่ออกมาเลย อ้าวสีแดงไม่ออกมาเลยสักนิดเดียวเย่ได้สีทองเลยอ่ะสุดยอด เราจะล่าสมบัติมั่วๆไม่ได้เราต้องดูไปเรื่อยๆ เอ๊น่าจะใช้เวลาไม่นานมากเท่าไหร่มั้ง มาดากัสการ์ บุกมาดากัสการ์ มาดากัสการ์มันต้องอยู่แถวๆนี้แน่ๆเลย นี่ ตอนนี้คามาโดะทันจิตูอยู่ในหน่วยพิฆาตอสูรเรียบร้อยแล้วคามาโดะทันจิตูของ เออ มีคามาโดะทันจิตูกับอากาซึมะป้อมอิสุ นั่นโดนนินจาแคทซัดเข้าไป ตาย คราวนี้ไม่รอดแน่ถ้าไม่อยู่หลังป้อม ใครตีเร็วกว่าก็ได้เปรียบ เกมนี้ยิ่งตีเร็วยิ่งได้เปรียบ ฟึบฟึบหายเลือดป้อมฟึบหาย เรามาดูประเทศต่อไปที่เราจะไปล่าสมบัติกันเลยเมื่อกี้จำไม่ได้ว่ามีประเทศอะไรมั่ง มาดากัสการ์ได้อันนี้สีเงินเราไม่ได้สีทอง ดูไบซาอุดิอาระเบียมาดากัสการ์ ดูไบซาอุดิอาระเบียเหรอ มาดากัสการ์ก่อน อ๋ออยู่ใกล้ๆกันเลย อันนี้ก่อนดีกว่าดูไบ ประเทศดูไบ อะไรขึ้นมาแจ้งเตือนเยอะๆ ตอนนี้ก็ชนะไปเรียบร้อย คราวนี้คงได้สีทองแล้วแหละ อ้าวทำไมไม่ได้สีทองอ่ะ อีกตาหนึ่ง นี่คือนินจาโคโนฮะไม่ใช่ นินจาจากหมู่บ้านโคโนฮะงาคุริ ทำไมมากันเยอะขึ้นเรื่อยๆนินจานี่มาเยอะขึ้น คราวนี้เขาได้สีทองแล้วแน่ๆเย้ต่อไปก็ประเทศซาอุดิอาระเบีย ไปเลย มากี่ตัวก็กระเด็นออกไปหมด น่าตอนนี้มากี่ตัวก็กระเด็นออกไปหมดเลย เย่ได้สีทองมาแล้ว สุดท้ายก็มาดากัสการ์ ตอนนี้ได้รับพลังที่เพิ่มมากขึ้นจากการล่าสมบัตินะครับ อันนี้คือพลังอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละที่ทำให้แมวเรายังไงวะ ไม่ใช่ดิ ไอเนี่ยอะไรวะ เออเนี่ยเวลาหรือเกี่ยวกับเวลาเนี่ย โอ้ อันนี้หลายอันน่ะ เอาไว้ก่อน ทำอันที่มันมีแบบน้อยๆก่อนเลยอย่างเงี้ย ประเทศจีน โคลัมเบีย แล้วก็อาร์เจนตินา จีนก่อนเลย เอ้า จีนไปแล้วไม่ใช่เหรอ ล่าไปแล้วนี่ โคลัมเบีย ก็แล้วไม่ใช่เหรอ มันเกิดอะไรขึ้นแน่ขอดูใหม่ดิ อาจจะผิดก็ได้เมื่อกี้ เมื่อกี้มันผิดหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ แคนาดา ไม่ใช่จีน แคนาดา แคนาดา อ่ะ มาต่อเลย แคนาดาถึงไหนวะ ตรงนี้แหละ พลังงานแมวเริ่มไม่พอแล้วด้วย แต่ก็ต้องทำคอนเทนต์ต่อ ต้องมีความคืบหน้า โอเค คืบหลังอะไร อ้าวมาเลย มาดิพวกกอริลลา เออ แค่นี้แหละ เคลียร์ปัญหาได้ ไม่ได้สมบัติ ว่าทำไมไม่ได้สมบัติเนี่ย ไหนว่ามันช่วงล่าสมบัติเนี่ย ไม่ได้ได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ แต่มันเป็นไปแล้ว โอเคไม่ได้ก็คือไม่ได้แหละ เดี๋ยวค่อยโอกาสหน้าก็แล้วกัน เดี๋ยวแถมดันนี้ให้ฟิวเจอร์ เผื่อได้อาหารแมวด้วย ล่าสมบัติแล้วเผื่อได้อาหารแมวอีกนะ อ๋อ เอเลี่ยนกับเลสใช่ไหม มีอยู่แล้ว เลสแอนด์เอเลี่ยน ทำไมเสียงดนตรีมันแปลกๆ เอเลี่ยน เอเลี่ยน ทุบ ทีเดียวไปทั้งสองตัวเลย ทำไมไอเสียงดนตรีมันดูแปลกๆ ก็ใช้เลสกับเอเลี่ยนอย่างเดียว ตัวอื่นไม่ต้องใช้ เย้ได้อาหารแมวด้วยด่านนี้ดีแฮะ ล่าสมบัติแล้วยังได้อาหารแมวด้วย ประเทศไก่งวง ไม่ใช่ตุรกีเหรอวะ เออไก่งวงก็ไก่งวง ทูกี้เออประเทศไก่งวงไม่ใช่ตุรกี ตุรกีไม่ใช่เหรอ ทูกี้ก็ทูกี้แล้วไก่งวงก็คือไก่งวง ไม่ใช่ประเทศตุรกีอะ ถูกแล้วประเทศตุรกีถูกแล้ว ทูกี้อ่านมั่วไงทูกี้ เรื่อยเรื่อย จี้เข้าไปจี้เข้าไป อืม ตีเร็วเหมือนกับไซโคนเลยไหมตีเร็วเหมือนไซโคน รู้สึกว่ามันตีเร็วพอกับไซโคนเลยนะ ตอนนี้ตีเร็วที่สุดเนี่ย ไอตัวเลื่อยตีเร็วสุด เอ้ยตีไม่โดนอยู่หลังป้อม เอ้ยโดนด้วยเหรอวะ มันไม่ได้อาหารแมวแล้ววะ เห็นบางด่านก็ได้อาหารแมว โอ้พลังงานหมดแล้วลาก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็วนี่เล่นจนพลังงานเหลือไม่พอใช้เลย บาย นี่มันมืดแล้ว